ขอโทษนะคะคุณลูกค้า เงินที่คุณลูกค้าชำระมาขาดอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เออ จะเป็นไปได้ไงครับ เมื่อกี้ที่ผมนับเนี่ย ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้เหลือ เก้าร้อย บาทได้ยังไง
นี่ค่ะ นี่เป็นเงินของคุณลูกค้า ลองนับดูใหม่ก่อนก็ได้นะคะ
อ่ะ ไม่เป็นไรครับ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าเงินไม่ครบเนี่ยก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ ค่อยมาซื้อวันหลัง เอามานี้ นี่คุณ ไหนเมื่อกี้คุณบอกว่าเงินนี้มีอยู่เก้าร้อยบาท แต่ทำไมตอนนี้ฉันนับมันได้แค่แปดร้อยบาทล่ะ
มันจะเป็นไปได้ไงคะ ตอนที่ฉันนับเมื่อกี้เนี่ยยังมีเก้าร้อยบาทอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่แปดร้อยบาทจริงๆนะ
เอ่อ สงสัยว่าฉันเนี่ยคงจะทำตกแถวนี้นะคะ เดี๋ยวฉันขอลองหาแป๊บหนึ่งนะคะ ทำตัวฉลาดนะลูกค้าคนนี้ อยู่นี่ไง ฉันทำหล่นจริงๆด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ทำหล่นจริงๆด้วย ไม่เป็นไรค่ะ คิดว่าทำเป็นคนเดียวหรือไง เด็กเมื่อวันซืนเลย เพราะว่าฉันเนี่ยก็ไม่ทันระวังทำเงินหล่นเป็นหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน ทีนี้ หนึ่งพันบาทครบนะคะ
โอ้ยนี่แก กล้าหลอกฉันเหรอ เจ๊ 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 ทีนี้เนี่ยเจ๊เห็นหรือยังว่าพนักงานของเจ๊เนี่ยมันหลอกลวงแค่ไหน ทีนี้เนี่ยยังตามหาหลักฐานอะไรอยู่ไหม
คุณครับ โต๊ะของผมเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
นี่ครับ ถูกต้องนะครับ
เอ่อคุณลูกค้าคะ ทำไมคุณลูกค้าจ่ายมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทล่ะคะ
ใช่เหรอครับ แต่เมื่อกี้ผมนับดูแล้วก็ครบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย
แต่ว่าคุณลูกค้าจ่ายมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ลองนับดูก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นผมจ่ายเพิ่มให้ก็ได้ร้อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ฟีฟ่า ให้ครบหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ลูกค้าหน้าโง่เอ้ย อยู่ๆเนี่ยฉันก็ได้เงินมาฟรีๆหนึ่งร้อยบาท โง่
นี่ฟีฟ่า เมื่อกี้นายเอาเงินให้ฉันพันสองร้อยชัวร์นะ
ก็เออนะสิวะ เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ฉันให้แกเนี่ยแกยังนับอยู่เลย
มันก็จริงอ่ะ กูก็นับตั้งสองรอบแล้วนะ แต่ทำไม เงินไปถึงมือพนักงานมันเหลือแค่พันหนึ่งร้อยวะ
เจ๊มาแล้ว อ่ะเจ๊ครับ
ว่าไงคะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
เออคือผมว่าพนักงานของเจ๊เนี่ย น่าจะไม่ซื่อตรงต่อลูกค้าครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนผมถือเงินไป หนึ่งพันสองร้อย บาทเพื่อไปจ่ายเงินแต่ว่าพอไปถึงมือพนักงานของเจ๊เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทผมว่าเรื่องนี้เนี่ย เจ๊ควรจะไปตรวจสอบให้ดีๆก่อน
แล้วพวกคุณสองคนมีหลักฐานอะไรมายืนยันไหมคะ
ไม่ไม่มีอะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันเดินไปถามน้องพนักงาน เขาก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้เอาเงินไป แล้วอีกอย่างนะคะ พวกคุณสองคนก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยัน ก็อย่าไปกล่าวหาน้องเขาเลยนะคะ แต่ว่าที่ฉันพูดแบบนี้ไป ฉันก็ไม่ได้เข้าข้างใครหรอกนะคะ แต่ว่าฉันก็ต้องตัดสินด้วยความยุติธรรมของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ไม่ได้นะครับเจ๊แต่
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกคุณสองคนไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เฮ้ย นี่เจ๊
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ๊เขาก็พูดถูกอ่ะ เราไม่มีหลักฐานเนี่ยเจ๊เขาก็ต้องยืนเป็นกลางอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยเจ๊เขาก็ไม่ได้บอกว่าเราผิดไม่ได้บอกว่าลูกน้องของเขาเนี่ยถูกซะหน่อย เจ๊เขาทำแบบนี้เนี่ยมันก็ถูกต้องแล้ว เจ๊เขาเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดซะหน่อย ผิดที่เราเองนี่แหละที่ไม่มีหลักฐาน
ฟีฟ่าแต่ว่านึก
เอานะ งั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวกูจัดการเอง
เออเออเออ
อิงฟ้า เป็นไงบ้างวันนี้ขายดีไหม
ขายดีค่ะเจ้านาย
ดีแล้วจ้ะ
ทีนี้เนี่ย เจ๊จะจับคนผิดเนี่ยไปรับโทษได้ยัง
ก่อนอื่นเลย ทางร้านต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ทางร้านของเราจะรับผิดชอบคุณลูกค้าอย่างสุดความสามารถ ส่วนพนักงานของเราฉันจะจัดการเองค่ะ
คุณนันคะคือ
หยุด
อิงฟ้า เธอไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไล่เธอออก แล้วเธอยังไม่ต้องออกไปนอกร้านนะ เพราะฉันแจ้งตำรวจให้มาจับเธอแล้ว ให้ไปรับโทษตามกฎหมาย ตามความผิดที่เธอได้ทำ เอ่อเดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า แต่ว่าทางร้านของเรายังไม่ได้รับผิดชอบอะไรคุณลูกค้าเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าเล่าเรียนสำหรับคนที่ทำผิด ให้เขาได้กลับใจใหม่ก็แล้วกัน ที่รักไป